ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 6 กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้ผีจะว่ายังไง เมื่อสเปอร์จะยื่น 50 ล้านปอนด์ยังไม่พอจะซื้อคูดุสเลยนะ โดยกันนี้แน่มอสเปอร์ไม่ประสบความสำเร็จในการยื่นข้อเสนอฉบับแรกเพื่อจะขอซื้อโมฮัมเหม็ดคูดุสก่อนหน้ากึ่งปีกทีมชาติกาหน้าของเวสต์แฮมโดย BBC สื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ยื่นข้อเสนอครั้งแรกจำนวน 50 ล้านปอนด์เพื่อจะขอซื้อคูดุสแต่ว่าถูกเวสต์แฮมตอบปฏิเสธกลับมาแล้วแต่ไรก็ตามการเจรจายังคงดำเนินการต่อไปโดยตามการรายงานข่าวระบุได้ว่าคูดุสเองนั้นตั้งเป้าที่จะย้ายไปสู่สโมสรที่ใหญ่ขึ้นช่วงเสมอนี้เพราะปรารถนาที่จะโชว์ฝีเท้าในเวทียักษ์ใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เองก็เป็นหนึ่งใน 6 นะฮะสโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้ตั๋วถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปในฤดูกาล 2025 ด้านเวสต์แฮมก็จะไม่ขัดขวางการย้ายออกของคูดุชหากว่าเป็นความปรารถนาของปีกในวัย 24 ปี เพียงแต่ว่าเงื่อนไขในการฉีกสัญญาระบุเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 85 ล้านปอนด์แม้ในความเป็นจริงแล้วค่าตัวของการย้ายทีมจะต่ำกว่านั้นในครั้งนี้มากก็ตามทีซึ่งแน่นอนนะว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับคูดุชในราคาที่ต่ำกว่าเงื่อนไขในการฉีกสัญญาเพียงแต่ว่าข้อเสนอแรกจำนวน 50 ล้านปอนด์ยังถูกเวสต์แฮมมองว่าต่ำเกินไปแต่ไรก็ตามการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรยังคงเดินหน้าต่อไปในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมทางฝั่งแมนยูจะว่ายังไงนะฮะก็จะปล่อยให้ดีลนี้ยืดยาวต่อไปหรือยังไงหรือว่าเขาเองนั้นจะเข้าไปมีส่วนร่วมในครั้งนี้หรือไม่ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อผีตั้ง2เงื่อนไขหากว่าบาร์เซโลนาจะยืมแรชฟอร์ดนะ เมื่องานนี้เบนแมคคาน่านักข่าวของแห่งยอร์กเชียร์โพสต์ภาพนะครับผมเปิดเผยบอกว่าแมนยูตั้ง2เงื่อนไขหากว่าบาร์เซโลนาต้องการจะยืมตัวมาคัสแรชฟอร์ดคือเรื่องของค่าเหนื่อยและก็เงื่อนไขในการซื้อขาดโดยก่อนหน้าทีมชาติอังกฤษได้รับอนุญาตไม่ต้องรีบมารายงานตัวเตรียมความพร้อมในช่วงปริสั้นซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าสโมสรต้องปล่อยเขาออกจากทางทีมช่วงเสมอนี้โดยที่ผ่านมาแรชฟอร์ดแสดงออกชัดเจนแล้วว่าต้องการจะไปเล่นกับเจ้าบุญชุ่มซึ่งมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นหลังจากที่นีโกวินเรียนเป้าหมายหลักเตรียมที่จะออกหรือว่าต่อสัญญากับแอตเลติกบิลเบาขณะที่บรูดิอาชของลิเวอร์พูล ก็อยู่ในข่ายในครั้งนี้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามปัญหาคือเรื่องของเงินที่บาร์เซโลนาประสบปัญหาตลอดหลายปีที่ผ่านมาและต้องรัดเข็มขัดอย่างหนักเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทางแมคเคนนาระบุว่าทางปีศาจแดงที่ตั้งใจจะขายขาดแรชฟอร์ดจะยอมรับในการปล่อยยืมตัวไปเล่นในถิ่นคัมป์นูโดยเงื่อนไขแรกคือบาร์เซโลนาต้องจ่ายค่าเหนื่อยเต็มจำนวนอยู่ที่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งหากเป็นไปตามเงื่อนไข แมนยูจะประหยัดเงินไปได้มากถึง 13.5 ล้านปอนด์ส่วนเงื่อนไขที่ 2 คือเงื่อนไขในการซื้อขาดเมื่อจบฤดูกาลที่เป็นออปชั่นบังคับซื้อขาดในทันทีและก็จะไม่มีตัวเลือกในการยกเลิกเงื่อนไขดังกล่าวหลังจากที่เผชิญกับสถานการณ์นี้ในเคสของเจดอนซานโชที่สุดท้ายแล้วเชลซีไม่ซื้อขาดและก็เลือกที่จะจ่ายเงินค่าปรับจำนวน 5 ล้านปอนด์ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ได้ผม 2 ข้อนะฮะ 2 เงื่อนไขหากว่าบาร์เซโลนาต้องการตัวมาคับแรชฟอร์ดก็จัดมาได้เลยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแม้ว่าเคยจะแฉป็อกบาบอกได้เลยนะว่าฉันยังรักม้าลายอยู่เสมอเมื่อพอป็อกบามิดฟิลด์ป้ายแดงของโมนาโกยืนยันว่าเขาเองนั้นยังคงรักยูเวนตุสอยู่เสมอแม้ว่าสัปดาห์ก่อนเพิ่งจะตำหนิต้นสังกัดนะฮะอดีตต้นสังกัดว่าไม่ให้ความช่วยเหลือตอนที่เขาโดนแบนคดีโดฟในครั้งนี้ โดยสัญญาที่แล้วของป็อกบาเนี่ยสัมภาษณ์สื่อระบายความเจ็บปวดม้ารายไม่ให้ความช่วยเหลืออะไรเลยในช่วงที่เขาโดนแบน 18 เดือนข้อหาพบสารกระตุ้นอย่างไรก็ตามภายหลังเปิดตัวกับโมนาโกสังกัดใหม่ในลีกบ้านเกิดอดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นก็แสดงท่าทีเป็นบวกมากยิ่งขึ้นโดยเขาได้บอกว่าผมรักจูเวนตุสมาเสมอนะและก็จะรักตลอดไปพวกเขาคือสโมสรที่ช่วยให้ผมมีวันนี้แข้งฝรั่งเศสวัย32ปีรายนี้ก็ได้เริ่มกล่าวนะฮะโดยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่นั่นบางคนก็มีวิธีการทำงานของตนเองมีอย่างที่ผมชอบและก็หลายอย่างที่ผมไม่ชอบแต่ผมไม่เคยจะหยามเกียรติสโมสรวันนี้ผมมีความสุขแล้วและผมคิดว่าจูเวนตุสก็เช่นเดียวกันดังนั้นเรามองไปข้างหน้าและไม่ควรจะเปิดศึกใส่กันในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักป็อกบายังกล่าวต่อให้เครดิตอันเดรีย อันเชรีประธานสโมสรจูเวนตุสซึ่งก็ออกจากตำแหน่งไปเมื่อปี 2022 ซึ่งอันเยรี่ก็ทั้งส่งข้อความและก็โทรหาให้กำลังใจผมเมื่อภายในสโมสรไม่มีใครโทรหาคุณย่อมไม่มีแรงสนับสนุนผมเองก็ไม่ได้บอกว่านั่นคือวิธีการที่ผิดแต่มันแค่แตกต่างไปจากที่ผมคิด คีเอรินี่ส่งข้อความให้กับผมเช่นกันรวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นของจูเวนตุสในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บิลเผยมูเซร่ากระดูกแตกต้องพัก 4-5 เดือนเลยนะเมื่องานนี้จามาลมูเซร่านะฮะตัวรุกของบาเยิร์นมิวนิกเตรียมที่จะพักยาวเกือบครึ่งปีหลังกระดูกแตกละเอียดนะฮะแล้วก็เส้นเอ็นเสียหายจากเกมสโมสรโลกที่เกิดขึ้นโดยมูเซร่าได้รับอาการบาดเจ็บอย่างหนักหลังจากที่ปะทะกับจานรุจิดอนนารุม่านายทวารของปารีสแซงต์แชร์แมงระหว่างเกมสโมสรโลกที่เปแอสเช ชนะไป 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งบิลสื่อดังในเยอรมนีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่ามูเซียล่าเนี่ยกระดูกน่องเล็กนะฮะหรือว่าฟิบูราส่วนล่างของขาซ้ายหักนะฮะซึ่งเส้นเอ็นก็เสียหายหลายจุดด้วยคาดว่าต้องพักอยู่ที่ประมาณราว 4-5 เดือนเลยทีเดียวโดยการบาดเจ็บของมูเซียล่าในครั้งนี้ส่งผลกระทบนะฮะอย่างหนักต่อด้านของฝั่งบาเยิร์นมิวนิก สำหรับการเตรียมตัวในฤดูกาลหน้าที่จะไม่สามารถใช้งานแข้งตัวเก่งได้3เดือนแรกของฤดูกาลโดยทีมของกุนซือแวงซองกอบานีอาจจะต้องเร่งมือมากยิ่งขึ้นในการดึงตัวรุกเข้ามาเสริมทัพซัมเมอร์นี้เพราะว่าทีมปล่อยตัวลีรอยซาเน่กับด้านของโทมัสมุลเลอร์ที่หมดสัญญาออกไปขณะที่เป้าหมายปีกซ้ายที่ต้องการก็ยังคงไม่ค่อยคืบหน้าในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักนะแต่ผมเป็นว่างานนี้เรียกว่าเห็นภาพสยดสยองได้เลยนะฮะซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับทางด้านของฝั่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแต่ว่าทุกอย่างมันก็ปุ๊บปั๊บเทคแป๊บเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงไอเด็กคนนี้ดูแล้วน่าสนใจเอสเตเวลติดชาร์ต5แข้งเด็กสุดยิงในศึกสโมสรโลกนะเมื่องานนี้ผีนะผมชอบเด็กๆอยู่แล้วเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2024 เมื่อทางด้านของทางฝั่งเชลซีนะฮะประกาศว่าพวกเขาจะคว้าตัวเตสเตเบลวินเรียนจากพันเมรัสแบบล่วงหน้าได้หลังจากที่ยอมจ่ายเงินค่าตัวในเบื้องต้น34ล้านยูโรบวกกับค่าออปชั่นพ่วงกับผลงานอีก23ล้านยูโรโดยการย้ายทีมแบบเป็นทางการจะเกิดขึ้นหลังจากที่จบศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี 2025 ทันทีเมื่อในเกมล่าสุดเอสเตเวลสามารถทำประตูให้กับพาเมรัสได้แถมเป็นการยิงใส่เชลซีว่าที่ทีมใหม่ของเขาซะด้วยซึ่งถึงแม้มันจะยังคงไม่มีการการันตีว่าเขาจะไปรุ่งกับที่สิงห์บลูแต่มันก็ทำให้เขาติด 5 อันดับแรกของนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในศึกชิงแชมป์สโมสรในโลกในครั้งนี้ได้มาดูกันสักหน่อยนะครับผมว่าเขาอยู่อันดับไหนเริ่มมาที่อันดับที่ 5 เป็นเอสเตวาล พันเมรัชโดยใช่แล้วครับผลงานล่าสุดนั้นของเอสเตวาลทำให้เขาติดอันดับ 5 ของชาร์ตนี้พอดิบพอดีหลังจากในวันที่ลงสนามเขามีอายุ 18 ปีกับอีก 2 เดือนและก็ 11 วันและเขาก็ไม่ใช่นักเตะบราซิเลียนที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูศึกชิงแชมป์สโมสรในโลกในครั้งนี้ได้อีกด้วย ต่อมาอันดับที่ 4 ก็จะเป็นของโรดริโก โมราจาก FC เปอร์โตโดยผลงานของโมราให้เขาติดชาร์ตก็เพิ่งจะเกิดขึ้นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก 2025 เช่นกันโดยเป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มที่เปอร์โตเสมอกับอันอารีทีมจากอียิปต์ไป 4-4 ซึ่งตอนนั้นโมราเองนั้นมีอายุ 18 ปี 1 เดือนกับอีก 19 วัน ต่อมาก็จะเป็นอีฮยุนซองจากชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ นี่คือหนึ่งในนักเตะจากทวีปเอเชียเพียงแค่คนเดียวที่ติดชาร์ตในครั้งนี้โดยเขาทำได้ตอนที่เล่นให้กับชุนบุกในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี 2006 นัดชิงอันดับ 5 ที่ทีมจากแดนโสมขาวเอาชนะไปได้ 3-0 โดยที่ตอนนั้นดาวเตะชาวเกาหลีใต้มีอายุ 18 ปีกับอีก 1 วัน ต่อมาก็จะเป็นคนที่2นะฮะอันดับ2จะเป็นโรเบโต เดลาโรซาจากปาซูกาอายุ 17 ปีกับอีก 11 เดือนแล้วก็อีก 12 วันคืออายุตอนที่เตราโรซาเจาะตาข่ายอัลจาซีราทีมจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ในเกมชิงแชมป์สโมสรโลกในปี 2017 นัดชิงอันดับที่ 3 โดยสุดท้ายแล้วเกมนั้นปาชูก้าเนี่ยเอาชนะไปได้ 4-1 ทำให้อันดับ 3 ไปครองในครั้งนี้และสุดท้ายอันดับที่ 1 ก็จะเป็นอเล็กซานเดร์ ปาโตจากอินเตอร์นาซิอองนันปาโตเองสร้างสถิตินี้เอาไว้ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมปี 2006 และมันก็ยังคงไม่เคยโดนทำลายเลยหลังจากที่ผ่านมาแล้วหลายปีโดยประตูของเขามันเกิดขึ้นในรอบรองชนะเลิศนัดที่อินเตอร์นาซิอองนานพิชิตอันอารีซึ่งตอนนั้นปาโต้มีอายุเพียงแค่ 17 ปี 3 เดือนกับอีก 11 วันนี่นะผมแข้งเด็กนะฮะ 5 คนที่ติดชาร์ตมาในครั้งนี้แมนยูสนใจไหมแต่เชลซีนั้นสนใจ 1 คนอีก 4 คนแมนยูจะว่ายังไงและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ